สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ช่องณัฐพลอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวสินค้านะครับ จาก Lazada เช่นเคยนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อเลื่อนขนาดเล็กนะครับ ขนาดสองนิ้วนะครับ ล้อเลื่อนที่ว่านี่คือจะเป็นล้อเลื่อนสำหรับ เอาไว้ยึดกับขาโต๊ะพวกนี้ครับ ที่ว่า เอาไว้ยึดแป้นเป็นแป้นตายนะครับ แป้นหมุนได้กับแป้นหมุนไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น อย่างไรนะครับ เรามาชมกันนะครับ นี่ครับ การแพ็คของมาก็ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ภายนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันเลยครับว่าเป็นอย่างไรนะครับผม พอดีผมไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ถือมือหนึ่งนะครับ ถ่ายมือหนึ่งนะครับ ก็ ไม่มีการห่อหุ้มมาเลยนะครับ ด้านใน แพ็คมาแบบนี้เลยนะครับ ถ้าดีถ้ามีการกระแทกห่อมาสักนิดนึงก็น่าจะโอเคนะครับ ก็ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นสี่ล้อนะครับ ทั้งหมดมีสี่ล้อ อ่า เดี๋ยวลองมาแกะดูกันนะครับ ครับนี่นะครับ หลังจากแกะออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าล้อตอนแรกผมบอกว่ามันสองนิ้วนะครับ ผมเมื่อกี้ผมลองใช้ไม้บรรทัดวัดดูนะครับ วัดผ่ากลางแบบนี้นะครับ มันได้ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ไม่ถึงสองนิ้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแป้นอ่าสามารถหมุนได้นะครับ นี่นะครับ หมุนได้ เนี่ย หมุนได้ทั้งสี่ล้อเลยนะครับ แป้นหมุนได้ทั้งสี่ล้อเลย นี่นะครับ ก็ล้อก็ลื่นดีนะครับ นี่ ลื่นดีทั้งสี่ล้อครับ คิดว่าน่าจะมีลูกปืนด้วยนะครับ ก็ราคานี้นะครับที่ผมซื้อมานะครับ เก้าสิบเก้าบาทนะครับ ทั้งสี่ล้อนี้นะครับ ทั้งสี่ล้อเลย เก้าสิบเก้าบาทนะครับ ก็มีรู มาประมาณนี้นะครับ ส่วนการนำไปใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ ทำอีกคลิปหนึ่งตอนนำไปใส่นำไปใช้ติดตั้งแล้วนะครับ ว่าจะโอเคไหมนะครับ แต่ก็ดูจาก ลักษณะแล้วนะครับ ดูจากภายนอกก็ ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ค่อนข้างจะแข็งแรงดีนะครับ แป้นตัวนี้หมุนได้ทั้งสี่อันเลยนะครับ ก็เหล็กก็ไม่ ไม่ถึงกับบางมากนะครับ แล้วก็ไม่ถึงกับหนามากนะครับ ก็ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าสเปคนะครับ สเปคว่าล้อหนึ่งรับน้ำหนักได้ได้เท่าไหร่นะครับ ต่อหนึ่งล้อนะครับ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ อันนี้ก็ มารีวิวให้ดูนะครับ ในราคาที่ไม่แพงนะครับ เป็นสินค้าที่ไม่แพงนะครับ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ได้ครบทั้งสี่ล้อเลยสำหรับ ท่านที่ต้องการนำไปติดกับขาโต๊ะ หรือต้องการทำเป็น ทำเป็นรถเข็นนะครับ เอาไว้เคลื่อนย้ายสิ่งของในบ้าน พวกเก้าอี้ พวก โต๊ะ พวก ตู้อะไรที่น้ำหนักไม่เยอะนะครับ ก็สะดวกสบายมากนะครับสำหรับล้อแบบนี้นะครับ แต่อันนี้ไม่มีเบรกนะครับ ล้อนี้ไม่มีเบรกนะครับ ล้อที่มีเบรกก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ จะมีมีเหมือนกันจะอีกราคาหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ไม่มีเบรกแต่แป้นหมุนได้นะครับ นี่แป้นหมุนได้ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ตอนนำไปใช้เดี๋ยวผมจะ ถ่ายลงอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ